สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแอ๋มเช่นเคยค่ะ วันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้หน่วยแรงและพลังงานนั่นเองค่ะ วันที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้ความหมายของพลังงานไปแล้วใช่ไหมคะ และก็ประโยชน์ไปแล้ว วันนี้เรามาเรียนรู้ว่าพลังงานนั้นมีกี่ประเภทเอ่ย พลังงานก็จะมี 1. ประเภทที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และ 2. ประเภทที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ ประเภทที่ 1 ก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็จะเป็น พลังงานจากแสงอาทิตย์ พลังงานจากแสงอาทิตย์ เด็กๆเห็นไหมคะดวงอาทิตย์ค่ะ พลังงานจากแสงอาทิตย์นั้นก็มีประโยชน์มากมายเลย ทั้งทำให้พืชเจริญเติบโต และเมื่อยามหน้าหนาวก็ทำให้ร่างกายเราอบอุ่น และทำให้สามารถ เราตากอาหารไว้ก็จะแห้งนะคะเด็กๆ ซึ่งเป็นการประกอบอาหารอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นการตากแห้งนั่นเองค่ะเด็กๆ และพลังงานที่ 2 ก็คือพลังงานลม พลังงานลมก็เป็นพลังงานธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เด็กๆ พลังงานลมนั้นก็จะมีประโยชน์เหมือนกัน แต่ถ้าลมแรงมากเกินไปก็จะมีแต่โทษนะคะ เด็กๆ มีแต่โทษและความเสียหายนั่นเองค่ะ และพลังงานที่ 3 นั่นก็คือพลังงานน้ำ พลังงานน้ำก็เป็นพลังงานธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งค่ะเด็กๆ พลังงานน้ำนั้นก็มีประโยชน์มากมาย ใช้ทั้งการประมงและการเดินเรือนั่นเองค่ะเด็กๆ และมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือผลิตกระแสไฟฟ้าให้เราได้ใช้อยู่ทุกวันนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ และพลังงานที่ 2 คือพลังงานที่มนุษย์สร้างขึ้น พลังงานที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือ มนุษย์สร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติค่ะ นั่นก็คือพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะเด็กๆ พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่มนุษย์สร้างขึ้น แปรสภาพจากพลังงานลมเอามาปรับเปลี่ยนให้เป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูแอ๋มก็มีเรื่องแรงและพลังงานมาฝากไว้เพียงแค่นี้ พรุ่งนี้คุณครูแอ๋มก็มีเรื่องแรงและพลังงานมาฝากอีก เด็กๆรอติดตามชมนะคะว่าพรุ่งนี้คุณครูแอ๋มจะมีอะไรในหน่วยแรงและพลังงานมาฝาก วันนี้คุณครูแอ๋มขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย